นี่ครับชีวิตของหมู ชีวิตของหมูลูกหมูกินอิ่มแล้วสบายปานยังสบายปานหมูเอาโลด เบิ่งแม่ เฮอกินหำเฮอกินจะเรียบร้อยแล้วลูกหมูก็ได้ ทั้งแม่หมู สบายปานยัง นี่แหละเขาเอิ้นสบายคือหมูนี่แหละ เบิ่งได้ ปีนี้เยอะขาดทุนได้ปีนี้ เพิ่งมาได้กำไรได้ เบิ่งดู โตัวเลยก็มีแต่ตัวงามงามเบิ่งแม่ โอ้ อ้วนขนาด สมชื่อว่าหมูอีหลีได้นี่ กินแล้วก็นอน ดูด กินแล้วก็นอนสบายขนาด เบิ่งแม่พันธุ์นะครับเด้อนี่เบิ่งแม่พันธุ์เนี่ย ตัวใหญ่อันนี้ลูกมัน13ตัว อีกตัวนึง กินนมบ่ทันเอาไปป้อนนมอีกต่างหาก เบิ่งนะครับเด้อเนี่ย มันจะโตงามเด้อผู้ใดสนใจก็ได้ สนใจทักมาได้เด้อ นี่แหละครับ ชีวิตของหมูสบายขนาด ถึงเวลาก็มีคนหาให้กิน เบิ่งด้วยนะครับเบิ่งแม่โอ้อุดมสมบูรณ์ นี่ครับเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ เบิ่งครับนี่โอ้มันจะโตอ้วนๆงามๆได้นี่เบิ่งแม่ โอ้ย กินแล้วสบายขนาดเพิ่น หัวอาหารก็ยังกินบ่เบิด เบิ่งนะครับเด้อเนี่ยอ๋อ เบิ่ง น่ะ เอานอนพักผ่อน ถ่ายคลิปไว้แค่นี้แหละนอนพักผ่อนเด้อ พักผ่อน นอนสบายๆโลด